รูพลากรขนองมาศ ผู้ควบคุมการแสดง ครูพัทิลายิปญาติหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ผู้อำนวยการแสดง ท่านดรธนาพลจีระเดชพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
กิ่งไม้เงินทอง เป็นของ สง่า อา ทอง ได้เลิก งาม ยาม มอง จะ ชักยอง คน มาดู การ ฟ้อน ละครไทย มิให้ผู้ ใด มาเล่นสู้ ล้วน อาราม งาม ดู เชิดชู พระเกียรติ เอ่ย
เขาจะเป็น story ก่อนแล้วแหละ ว่าตอนนี้เกม ลง
ลงมากลายถวายก่อน รำเต้นเล่นดูดี ยิ่งกว่ามีมาแต่ก่อน แต่ไทยไม่งอนไม่เหมือนละครนอกเอ่ย เอ่ยสองแม่ เอ่ย แม่งามแม่งอน ยิ่งแม่นแขนอ่อนอ่อนแอนประหนึ่งวาด ไหลเหลี่ยมเสงี่ยมอง คิ้วเป็นทองผิวสะอาดดังนางใน ไกรลาศ ร่อนลงมารำเอ่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงรำอวยพรกิ่งไม้เงินทองนะคะซึ่งสื่อถือว่าเป็นการแสดงที่สวยงามและอ่อนช้อยเป็นอย่างมาก แสดงให้เห็นถึงการผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะคะ ในลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้มอบของรางวัลให้กับนักแสดงด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับนักแสดงนะคะ เดี๋ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยด้านหลังเวทีก่อนนะคะ